โอ้โห รอคอยมา2 ปี
ใช่แล้ว
กับแมตช์ประจำปี บึงปราการสปอร์ต
ใช่
ซึ่งตรงนี้เป็นนี่ด้วยนะ
ก่อน
สมาคมกีฬาตกปลาสปอร์ตฟิชชิ่ง
ใช่ ใช่ SFTA FTA
อันนี้ก็เป็นแมตช์ประจำปีนะเอาละ
แล้ว
บิน
มาแล้วตีกันแล้วในภาพเลยนะเนี่ยกำลังเยอะเลยตัวนี้
เหยื่อบินลงไปแล้วครับ
ที่พอได้มาปุ๊บดูแล้วอาปาไม่
ถ้าตัวแล้วไม่ใช่ไซส์ไม่โดนก็เขาก็ปล่อยเอาเวลามาลุ้นตัวใหม่ดีกว่า
เขาก็ปล่อย นักกีฬาพวกนี้เนี่ยเขาจะรู้อยู่แล้วว่าแบบใกล้ไหมใกล้5 โล 6ไหมใช่ไหมได้ไซส์ไหมอะไรอย่างเงี้ย ที่ในจอนี่เป็นน่าจะเป็นฝั่ง B นะ
ถือเปลมาทั้ง A และ B ครับ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วซ้ายกับขวาเนี่ยมาพร้อมกันเลย
เอาแล้วคนแรกที่ขึ้นถึงตาชั่ง
เบอร์สี่เบอร์สี่
ดูครับ วันนี้เล่นปลา 5.6 ครับปลา 5.6 เชฟตัวนี้เอาแบบเชฟ
เชฟตัวนี้เชฟนี่006นี่บอร์ดตกมาอีคิวสั่งอ้าว OSAKA ครับ OSAKA เอ้ยเอ้ย โอ
อัน้
ย
นี้ก็มีนักกีฬารับด้วยเหรอทีมโอซาก้าเนี่ย
อ้าวนี่ติดช่องติดช่อง OSAKA ติดนะ OSAKA เข้าช่องแล้ว
เข้าช่องครับตัวนี้ปลาใหญ่ครับ
ว่า สั่งรอ
จุ่มมาแล้วครับจุ่มมาแล้วครับ
จุ่มมาครับจุ่มมาครับนี่ครับมาดิ
จุ่มชุ่มชุ่ม
นี่
ว่าไงจุ่มชุ่มชุ่ม
ดูลุ้นนะดู
เอาดู โอ
โอ้โห้ นี่ ใช้โทรศัพท์ โอ้โห
ต้องดูครับ
เอ้า
ยัง
หยุดไม่หยุด
ดูตาช่างดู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  ดู
เทคนิคการตกเทคนิคการใช้งานนี่นะด้วย กิโลพร้อมกิโลพร้อม
คู่กับ
55 ปีนะ แล้วก็
แล้วก็รอบที่สองจะเป็น
ก้าเนี่ย OSAKA เนี่ยใช่ไหม
ยืนขาแข็งอยู่คนเดียวคนอื่นอัดคันงอนๆอยู่รอบตัว
เฟ้นอยู่เฟ้นอยู่
อ๋อเขาเลือก
รอวัดเสียบ
ตัวที่ใช่ใช่ไหม
นักกีฬาเขาแค่มาอย่างเชิงเขารู้แล้วอ๋อไซส์ทางบอร์ดเตรียมไว้ให้พกมาเองครับ 6 โมง2 ชั่วโมง
โอ้ทะลุไกลลืมไซส์ปลานะ
หลับไม่ถูก
ต้องมานั่งวัดไอ้น้ำหนักปลากันใหม่
ครับทีมงานนักกีฬาก็มาดูลุ้นกันโอ้โห
โอ้โหทะลุ นะครับ136
นี่ 9.18
ต้องดูต้องดูตัวนี้
เฮ้ย มีเปลี่ยนแล้ว
ต้องดูต้องดู
เช็ดมาไหมเมื่อกี้เช็ดไหม
559
เช็ดป่ะเมื่อกี้เช็ดหรือเปล่า
559
นะแน่นไปนะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ลืมตัวเยียใช่ไหม โอ้ย
โอ้โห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  โอ้โหล้นมา80กรัม
80 กรัม
ล้นมา80กรัมเช็ดยังไงก็ไม่ลงครับ
50
โอ้ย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 ดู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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้เต็มเข็มตอนหนึ่ง
เต็มเข็มไปแล้วครับไอแมน BTC ปทุมธานี เต็มเข็มแล้วครับมาเฉยๆเลย
มาแล้วมา
มาเฉยๆเลย โอ้โห
เริ่มแล้ว
โอ้โหเต็มเข็มครับตัวนี้เต็มเข็มครับ
ชั่วโมง
น้ำหมูเด็กวัดสู้ๆเอา ตัวนี้เอายืนเตะกันอยู่ใกล้ๆเนี่ย เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยดู
เอาแล้วเอาแล้ว
ดู ดู ดูดู เต็มเข็มครับ
โอ้
เต็มเข็มครับ046นักกีฬาบอกแล้วว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้
ย ทีมงานลั่นทุ่งกลางคืนพัทยาครับ
พัทยาครับ ถึง 17:00 นักกีฬาที่ได้รับบัตรคิวก็จะเข้าสู่การรอตอนนี้ใครเข้าเต็มเข็ม ในช่วงนี้คือมีโอกาสได้แชมป์สูงมาก ตอนนี้อยู่กับที่หนึ่งรู้สึกไงบ้าง แอบส่องตาเขายัง อยู่ตาช่างตรงนี้กับผมไม่ต้องไปไหนโอเคไหม
รอตัวสุดท้ายพี่
อยู่ตาช่างผมตรงนี้กับผมไม่ต้องไปไหน
ครับ
ผมล็อกมือเอาไว้เลย โอ้นี่คือสปิริตนักกีฬานะครับ แบบนี้ตกลงกันได้
ครับผมครับผม
เห็นปลาแล้วเฮ้ยอย่าชั่งเลยชั่งไปก็ไม่ได้อะไรทางนี้ให้รางวัลดีกว่า
ค่าน้ำมันกลับ ช่วยกันช่วยกันเพื่อนกัน
จริงๆแล้วผอ.ต้นเนี่ยต้องบอกว่ามีสถานะอีกสถานะหนึ่งคือเป็นนายกสมาคมกีฬาตกปลาสปอร์ตฟิชชิ่งไทย นะครับซึ่งตอนนี้มีโปรเจกต์ อยากมาคุยกับพวกเรา
ครับ
นะครับตอนนี้พี่ต้นมีอะไรบ้าง
ในส่วนของตรงนี้เนี่ยหลังจากที่ถ้าโควิดมันเบาบางลงแล้วตามที่เราได้เคยหารือกันนะฮะเราก็อยากจะจัด
ครับผม
Thailand Fishing League
Thailand Fishing League
เพื่อสรรหาที่1นะฮะแชมป์ที่1ของประเทศไทยในการแข่งขันกีฬาตกปลานะฮะตัวนี้ก็ตัวสมาคมเองเนี่ยก็อยากจะจัดตรงนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็สนับสนุนให้เป็น
ครับ ครับผม
กีฬาที่ ยกระดับขึ้นมา นอกจากเป็นกีฬาที่ยกระดับขึ้นมาแล้วเรายังจะหาเว้นหาตัวนักกีฬาอาชีพด้วย
ครับผม
นะฮะมันเป็นในอนาคตที่กีฬาตกปลาคงจะต้อง มีแล้วก็พัฒนานะครับไปเหมือนกับกีฬาประเภทอื่นๆนะพี่วิครับคือในเบื้องต้นเนี่ยผมเรียนพี่วิก่อนว่า
ใช่ครับ
สมาคมเองเนี่ยจะต้องมีการประชุมใหญ่ประจำปีนะครับซึ่งการประชุมใหญ่ประจำปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเพิ่งประชุมเสร็จนะครับแล้วในเนื้อหาของวาระการประชุมเนี่ยเราแจ้งการกีฬาแห่งประเทศไทยว่าเราจะ
ครับผม ครับ ครับ
จัด ลีก Thailand Fishing League เนี่ยเราจะจัดแต่ว่าในลักษณะคือโครงสร้างให้มันเกิดขึ้นภายในปีนี้หรือปีถัดไปนะผมเขียนโครงสร้างตัวนี้เข้าไปในวาระการประชุมใหญ่แล้วก็แจ้งต่อสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยไปเรียบร้อยแล้วนะครับโครงสร้างลีกโดยประมาณนะฮะเราจะหาเว้นบ่อนะฮะเป็นบ่อที่เป็นสนามกีฬาต้องเรียนอย่างนี้ก่อนว่าเป็นสนามกีฬาเนี่ย
ครับ ครับผม ครับผม มีความพร้อมในรูปแบบการเป็นสนามกีฬา
ใช่ก็สัก12 สนาม
โอ้12 สนาม 1 ฤดูกาล1ปี
12 สนาม หนึ่งฤดูกาล1 ปีใช่ครับเราก็จะเป็นแข่งเหย้าเยือนแล้วก็12 สนามเนี่ยเราเหนือใต้อีสานออกตกเราเอาหมดเลยนะฮะเราเว้นหา
ครับผม
สนามกีฬาที่เป็นสนามกีฬาตกปลาในทั่วประเทศ
ครับ
จับมือมาเป็นพันธมิตรแล้วก็ สร้าง Thailand Fishing League ร่วมกัน
ครับผม
นะฮะจะเป็นในรูปแบบลักษณะอย่างนั้นเราก็จะหาตัวนักกีฬาเนี่ยต่อ1สนามเนี่ยเราหาผู้ชนะ10 อันดับ
ครับ
10 อันดับ11 สนามเราจะได้110 คน
นี่คือรูปแบบการจัดคัดสรรนักกีฬานะ
ใช่ครับ
11 สนามได้นักกีฬา110 คนแน่
ส่วนสนามสุดท้ายเป็นสนามชิง
ๆครับ
สนามชิงเราไม่ต้องหาเพิ่มละเราเอา ที่ผ่านเข้ารอบ
นักกีฬา 110 คนนั่นแหละ
ครับ
มาแข่งที่สนาม12
เพื่อจะเอาอันดับที่1ของประเทศไทย
นี่จึงจะเป็นแชมป์ประเทศไทยตัวจริงเสียงจริง
ใช่ครับถูกต้องฮะแล้ว ตัวนี้จะเกิดขึ้นได้ด้วย1คือการผลักดันของสมาคมกีฬาตกปลา
ครับ
นะครับแล้วก็2การกีฬาแห่งประเทศไทย
ครับผม
นอกจากนั้นเองเนี่ยเรามีโครงสร้างที่จะ ไปทุกจังหวัดที่เรา เข้าไป เข้าไปใช้สนามของจังหวัดนั้นๆนะทำเรื่องขอความอนุเคราะห์ถ้วยรางวัลในลักษณะถ้วยในลักษณะแบบนี้นะหรือใช่
ใช่ครับ จากการกีฬาแห่งประเทศไทย
จากการกีฬาแห่งประเทศไทย
ครับ
มาเป็นถ้วยเมนหลักส่วนถ้วยเมนย่อยลงมาอาจจะมีปลารวมอาจจะมีนู่นนั่นนี่ขอการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดนั้นๆมาเป็นเจ้าภาพ
ครับ ครับผม
ในแต่ละจังหวัดที่เราเข้าไปแข่งอันนี้คือโครงสร้างของ Thailand Fishing League
อันนี้ก็คือเรียกว่าเป็นนิมิตใหม่
ครับ
เรียกว่าเป็นธงหลักใหม่ที่สมาคมกีฬาตกปลา พยายามจะ ปักหลักชัยให้ขึ้นไปข้างหน้าขึ้นไปข้างหน้านี่คือการพัฒนาให้ก้าวหน้านะครับในกีฬาตกปลาของเราเนี่ยวันนี้เนี่ยนักกีฬาเยอะขึ้น
ใช่ ใช่
แล้วในทางตัวการกีฬาแห่งประเทศไทยเองเนี่ยเขาก็จะมีแผนกที่เรียกว่ากีฬาเป็นเลิศซึ่งสนับสนุนให้เกิดนักกีฬาอาชีพ
ใช่ฮะ
ซึ่งตรงนี้เราก็จะไปร่วมกับนโยบายให้สอดคล้องนะครับแล้วก็พยายามจะคัดสรรให้เกิดอาชีพนักกีฬาตกปลาจริงๆอ่ะงั้นก็ขอบคุณมากที่ติดตามชมไลฟ์กันนะครับขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกฝ่ายนะครับที่อยู่กันมาจนถึงตอนนี้ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกคนนะครับแล้วแมตช์ดีๆอย่างนี้การถ่ายทอดดีๆอย่างนี้ถ้ามีอีกอย่าได้พลาด
สำหรับติดตาม ใช่เราไว้เจอกัน
แล้ว ตอนที่เป็น Thailand Fishing League
เตรียมตามข่าวไว้
จะสนุก ตามข่าวขอบคุณครับ